อ่ะถุง ไอโอหยิบถุงอะไรที่มันอยู่ในนั้นน่ะเอาออกมาก่อนมันบังของหมดเลยในตะกร้าน่ะ
โอ้ยนะหนูพอแล้ว
แหวกเอากันอยู่ได้ไม่หยิบของที่มันเกะกะออกก่อน
ขายแล้วยังบ่นอยู่
อย่าพูดเดี๋ยวไปเอาทำผัวซะ
ตายเลยถ้าอย่างนี้ตาย
ข้าวหลามยี่สิบ
เรียบเลย
เนี่ยวันนี้สับปะรดนาเจียวว่าไม่เอาละเวลาไม่มีนี่แย่งให้เสร็จหมด หน้าไม้แย่ห่อสละอีจัง
นั่นน่ะมาล่ะ
ของไม่มีนี่แย่งกันจัง
ปากดีจริง
ที่มีเจ้าของอีกอย่างนึงชอบจัง เวลามีนี่ไม่แหกหอยเอาก็เข้าไปล่ะ
ๆเออเออเออ
เวลาไม่มีนะโหเมื่อวานแย่งกันจะฆ่ากันเลยสับปะรดไม่มี สี่สิบค่ะ ไอ้โหขายไปก่อนจะใส่จะสั่งของ
ไม่มีเหรอ ข้าวคลุกกะปิไม่มีเหรอ
ทอนหกสิบ
ข้าวคลุกกะปิไม่มาเหรอ
มามันหมดแล้ว